สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Super Ranger นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาช่าเกียร์เหมือนเดิมนะเป็นภาค 2 นะครับ เป็นการตามล่าเกียร์จันทรานะ เปิดรอบแรกเนี่ยเปิดไป 15 ครั้งนะครับ เท่าที่ออกอากาศก็คือ 14 รอบนะ ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่เกลือนะครับ แต่ว่ามีอยู่รอบแรกรอบเดียวนะครับ ที่แอบเปิดโดยที่ไม่ได้อัดคลิปนะ คือมันออกเป็น ตัวใหม่มานะครับ ก็คือเจ้านี่นะครับสร้อยอบจันทราเนี่ยออกมาชิ้นหนึ่งนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย15 รอบนะครับ เพื่อที่เอาการันตี ครั้งที่1เนี่ย ไม่ได้อะไรเลย เหลือเชื่อไหมล่ะ โหเกมทำเกินไปนะครับอย่างเงี้ย แล้วแถมตัวการันตีที่1นะครับ ก็ได้เป็นเกียร์6ดาวมาซะอีก โอ้โห เรียกว่าซวยยิ่งกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนอีกนะครับ วันนี้นะ ผมจะมาเปิดกาชาต่อเลยนะครับ ต่อให้ถึงการันตีที่2เลยนะ อีก10รอบนะครับ ไม่รู้ว่า10รอบนี้เนี่ยเราจะได้ไหมนะ ครั้งแรกผมเล่นสูตรก็คือกดไปเลยไม่ยกเลิกนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมาต่างเวลากัน ครั้งแรกผมเปิดเวลา บ่ายโมงนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมมาเวลาเกือบจะ2ทุ่มแล้ว ตอนนี้เวลา 1:55 น.นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่วงจังหวะไหนเนี่ยมันจะออกดีกว่ากันนะ มีเวลาให้10รอบนะครับ รอบนี้ก็กดยกเลิกไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าที่จะพอใจนะ แล้วก็กดตกลงเลย ไปดูซิว่าสูตรไหนจะดีกว่ากันนะครับ ไปแล้ว ฮึบกดไปเลยนะครับ ปืนฮึบ ยังไม่ได้ขบวนการ5ดาวมานะครับ โอ้โห5ดาวล้วน ยังไม่หายจากความเกลือเลยนะครับ ครั้งแรกอ่ะไม่เป็นไร ยกเลิกต่อไปนะ10ครั้งเนี่ยเราจะยกเลิกอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันมันจะได้ไหมนะครับ ไปครั้งที่2รอลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นระทึก ลุ้นระทึกปุ๊บ5ดาวยังไม่สลัดไปนะ ยังไม่สลัดยังไม่ออกนะครับ โอ้โหครั้งที่2ไปแล้วอย่างรวดเร็วส่วนมากก็จะได้5ดาวนะขอล้างไพ่ล้างไพ่ไอ้นี่คือการแบบ ตามความคิดนะคือการเขย่าตัวตู้กาชานะครับแต่จริงๆไม่รู้ว่ามันเป็นการเขย่าตู้กาชาหรือเปล่านะจริงๆอาจจะมีผลหรือไม่มีผลไม่มีใครรู้นะครับเนี่ยเอาจริงๆ อ่ะไปทำเพื่อความสบายใจมากกว่านะครั้งที่3ยังสลัด เกียร์5ดาวไม่หลุดเลยนะครับ ครั้งที่3ก็ยังเป็นเกียร์5ดาวอยู่เหรอ คือ ID ป้ายแดงอะไรมาก็ได้นะครับยังไม่โดนนะครับเกือบจะได้แล้วไปต่อไว้ ครั้งที่4 ไปเลยครับ ครั้งที่ 4 ผมหวังว่าจะได้ 1-2 ชิ้นนะในรอบนี้ระหว่างทางนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยมันโหดร้ายเกินไปนะ ไลน์เรนเจอร์ เริ่มมีรองเท้าเตียวหุยมาแล้วนะ ก็ยังไม่มานะครับ ครั้งที่ 4 ไปแล้ว กดยกเลิกเหมือนเดิม เฮ้ย กดยกเลิกเหมือนเดิมนะ อึ๊บ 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 มา ไปครับ มาลุ้นกันดีกว่า ไม่กดแล้ว รอให้มันรันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันออกมาเองเกียร์7ดาวนะ อึ๊บ 5 ดาว 5 ดาว สลัด 5 ดาวไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ครั้งที่ 6 แล้วป่ะ อ่ะ ขอกดไปเลย สุดยอด นี่เปลี่ยนเวลาแล้วนะ ตอนแรกเนี่ย บ่ายโมง ตอนนี้ 2 ทุ่มนะครับ อึ๊บ ยังไม่ได้ อึ๊บ กดผิด ทำสูตรผิดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ออกเลยนะ โห ได้อันนี้นะครับ อันนี้ก็ค่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กลางๆนะครับ ยังไงต่อ ไปต่อเลย กดยกเลิก ทดสอบมาประมาณ 5-6 ครั้งแล้วก็ไม่เป็นผลนะ กดต่อไปเรื่อยๆดีกว่า อยู่ที่อารมณ์มันละ จะให้มาก็ให้นะ คือไม่หวังแล้วอะ เอาจริงๆว่าไม่หวังนะครับ กดออกมาทีนึง เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวมานับก่อนว่ากี่ครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ภารกิจพิเศษ ปุ๊บ กี่ครั้งแล้วหวา อีก 3 ครั้งนะครับ จะครบ 25 ครั้งนะ โอ้โห กดไป 7 ยังไม่ได้เลยนะครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆ อ่ะ ไปเลย ถ้ากดอันนี้มันจะออกดีไหมอ่ะ ไม่กล้านะครับ อ่ะ กดอันเดิมแล้วแหละ อีก 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ไป ฮึบ มันต้องดีมั่งแหละวะ นี่มันไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้นะครับ ครั้งที่ 2 ไป ฮึบ อึบ ฮึบแล้ว อึบแล้วนะครับ ยังไม่ได้นะ ครั้งสุดท้าย ไป ครั้งสุดท้ายของวันนี้ก็คือ 10 ครั้งแล้วนะครับ แสดงว่าผมเปิดมา 25 ครั้ง 24 ครั้งเนี่ย หมาไม่แดกเลยนะครับ นี่หมาไม่แดกจริงๆนี่ โอ้โห สุดยอด ตบมือให้วงการเกมหน่อยครับ นี่ตบมือจริงๆนะเนี่ย <laughs> ไปต่อถึงการันตีแล้วแหละ การันตีเลือกอะไรดีวะ เอาดีๆ เลือกอะไรเนี่ย ล่ม โล่ แล้วก็ข้างหลังใช่ป่ะ เราขาดอะไรอะ สายไหวพริบ สายไหวพริบ ล่ม โล่แล้วก็ข้างหลังใช่ไหม ขาดลดแร่ใช่ก็ต้องเอาโล่เนาะ ลดแร่30มีพลังชีวิตด้วยโอ้อยากได้โล่อะอยากได้โล่นะเดี๋ยวดูซิว่ามันจะให้โล่ไหมนะครับ อ่ะไปลุยกันเลยนะครับ มา สุ่มอุปกรณ์7ดาวไปเลยได้อะไรปึ๊บ ได้โล่นะครับจริงๆผมมองว่าโล่นี่ก็ห่วยสุดนะเอาจริงๆนะห่วยสุดจาก3อันนะครับแต่ว่าพอดีเนี่ยมันเป็น ID ป้ายแดงไงมันคืออะไรมาก็ดีหมดนะครับที่ผมว่ามันห่วยเพราะว่า พลังชีวิตต้าน skill นะครับลดแร่ ถ้ามันจะดีก็คือต้องพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่นะครับแต่ว่าก็โอเคแหละโอเคนะดีกว่าไม่ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกาช่าเกลือมากๆนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับชื่นชอบความเกลือแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจความเกลือเนี่ยให้กับ Super Ranger หน่อยนะครับวันนี้ Super Ranger ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ